ฉันไม่แปลกใจเลยเธอทำไมเล็บปลอมรุ่นนี้คือขายดีมากๆเธอออเดอร์คือพันรายการแล้วเธอนะคือแบบมันติดง่ายมากเธอนี่ฉันเลือกเป็นทรงแอลมอนด์มาเธอนี่ติดแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยเธอเธอแล้วมันติดง่ายมากแล้วแบบเธอเห็นไหมเธอนี่จะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลยเธอนะราคาโดยประมาณเธอ100กว่าบาทเธอถูกมากเธอนี่นะเธอดูสิเขาแกะมาให้แล้วเธอนี่มีทั้งหมด10ไซส์ให้เลือกเลยเธอนี่เธอนี่คือแบบงานคือแบบเธอแบบเนื้อคือดีมากๆอ่ะเธอนี่เห็นไหมนี่เขาจะใบตัวเขาจะตะไบข้างในมาแล้วเธอนี่เห็นไหมนี่เลยนะเธอนะไม่ต้องไปตะไบเองเธอเห็นไหมดูความยืดหยุ่นเธอเห็นปะ นี่เธอ ราคา100กว่าบาทเธอนี่ฉันเลือกเป็นทรงแอลมอนด์เธอสวยไหมเธอทรงสวยมากเลยแอลมอนด์คือแบบเธอแบบไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปแล้วคือดูสวยมากๆเลยเธอเห็นไหมเธอสวยมากเลยอ่ะเธอนี่เห็นไหมนี่ จะเป็นทรงอย่างนี้เลยเธอนะนี่เลยเธอนะฉันไม่แปลกใจเลยเธอทำไมถึงขายดีมากๆเธอแล้วแบบคือแบบมาลองติดเองคือติดง่ายมากเธอบอกเลยเธอแล้วแบบเข้าทรงเล็บได้ดีมากๆเธอบอกเลยนะเออนะนี่เลยเธอนะนะเธอดันหนังแล้วแบบเธอเข้าเป๊ะๆเลยเธอคือแบบติดง่ายมากฉันบอกเลยเธอว่าทำไมถึงขายดีเธอนะนี่เธอราคาโดยประมาณ159 บาทเธอนะมีทั้งหมด6ทรงให้เลือกเลยนะเธอนะนี่เลยจ้าเธอเห็นไหมเธอนี่แล้วกล่องคือแพ็กเกจคือดีมากๆเลยเธอเธอถูกมากฉันบอกเลยรุ่นนี้เธอนะเป็นงานพรีเมียมเธอนี่เลยจ้านะฉันไม่แปลกใจเลยทำไมถึงขายดีเธอนะเออนะใครสนใจลองซื้อไปติดดูนะเธอนะสำหรับช่างมือใหม่นะคะ